อู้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  อยากเต้นแล้วอยากเต้นแล้ว อยากเต้นแล้วใช่ไหมครับ
พี่ซิวโปโปเหรอลูก โปโปเหรอลูกเห็นนมเลยเห็นนมเลย วันนี้เราเปิดคลิปด้วยลูกแน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับลูกก็คือเครื่องทุ่นแรงที่ช่วยเราได้ก็คือนี่จ้ะ เข็มขัดจ้ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันช่วยยังไงบ้างแล้วมันอุ้มท่าไหนได้บ้างบนเข็มขัดนี้ที่เราชอบนะเราจะบอกก่อนว่าจริงๆเข็มขัดเนี้ยมันจะมีสายตรงนี้ด้วยแต่ว่าณเวลาเนี้ยลูกเรายังแค่ประมาณแบบ2เดือนกว่า3เดือนใช่ไหมคือเราไม่ถนัดที่จะใช้สายตรงนั้นเราก็เลยถอดออกเหลือแต่ แค่นี้จ้ะนี่นะทุกคนคือเส้นมันจะเป็นแบบนี้ลักษณะจะเป็นแบบนี้คือเราอะซื้อมาจากร้านปั๊มนมตรงเกษตรนวมินทร์ถ้าทุกคนได้ติดตามอะเราไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วหรือคลิปก่อนหน้านี้นะที่เป็นคลิปที่เราพาไปซื้อของให้ลูกที่มันลดเยอะๆอะเส้นเนี้ยได้มาในราคา599 บาทจากตอนแรกราคา 1,700 กว่าบาทนะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง อ่ะดูจ้ะ คาดอย่างนี้เลยจ้ะหมุนอย่างนี้แล้วก็มันจะมีข้างหลังให้ติดด้วย โอ้ย ใส่ได้ไหมเนี่ย ก็คือถ่ายไปแล้วก็พี่ฟอสก็ให้กำลังใจไปด้วยนะก็คือว่าพอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมทุกคนแล้วเราเอาลูกมานั่งถ้าเราไม่ติดตรงนี้ให้แน่นอะเกิดว่าเข็มขัดมันมีความหวานมันมีความหลวมอะเดี๋ยวลูกสามารถล่วงได้นะมันอันตรายเหมือนกันนะนี่คือท่าแรกนะทุกคนที่เราจะชอบจับลูกมานั่งนะเราจะบอกว่าต้องระวังห่วงตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราถอดสายสะพายออกใช่ไหมเวลาใช้อ่ะส่วนมากเราจะจับแบบนี้ ปิดไว้ไม่ให้โดนขาเขาแล้วก็จะโยกไปด้วยเขาก็จะชอบมากเลยพี่ฟอร์จะชอบมากดูหน้าตาของผู้ฟินจ้ะ ฟินไหมลูกอันนี้คือท่าที่2นะทุกคนคือเราอ่ะจะเอาก้นลูกวางบนนี้แล้วก็ปล่อยขาเขาแบบนี้แต่ว่า ชายหนุ่มของเราเนี่ยเริ่มมีอาการแล้วเดี๋ยวเราจะกล่อมให้ดูเลยนะเราจะใช้จุกหลอกเป็นตัวช่วยด้วยนะทุกคน เอาใส่เข้าไปเลยนี่ลูกก็จะเงียบแล้วก็จะแกว่งแบบนี้แกว่งแกว่งแกว่งแบบนี้แล้วเดี๋ยวสักพักอ่ะเขาก็จะซึมแล้วก็หลับไปเองอ่ะดูหน้า เห็นหน้าพี่ฟอสไหม เห็นนะทุกคนเราจะมาบอกว่า เข็มขัดเนี้ยเหมาะกับเด็กอายุเท่าไหร่จริงๆอ่ะมันใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะเรามาค้นพบตอนที่ลูกเราประมาณ2เดือนครึ่งที่เท่าที่เราใช้อ่ะเรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเพียงแต่ว่าถ้าช่วงที่เขาคอแบบคอเขายังอ่อนมากๆเราควรที่จะต้องมี support คอแบบจริงจังหรือว่าเราต้องระวังเพราะบางทีอ่ะถ้าสมมติว่าเราจับเขาพิง ด้านหลังเหมือนแบบหันหน้าเขาออกใช่ไหมคอเขาจะอยู่อย่างเงี้ยทุกคนแล้วบางทีมันจะเงยอย่างเงี้ยได้นึกออกไหมแบบจึงอย่างเงี้ยไปคือมันหลายครั้งมากที่เราแบบจับไม่ทันแล้วเราก็จะรู้สึกผิดทุกครั้งที่เวลาลูกเราคอแบบกึกลงมาอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ว่าเขาจะปวดคอหรือเจ็บต้นคอหรืออะไรหรือเปล่านะคนวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับว่าพัฒนาการของเด็กตั้งแต่ของลูกเราที่เราสังเกตนะแล้ววิธีการรับมือว่าจะทำยังไงเวลาเขาร้องแบบนี้เราจะบอกก่อนเลยว่าช่วงที่กลับมาบ้านอาทิตย์แรกของพี่ซิวเราจะบอกว่าวันแรกเวลาเขามาที่บ้านเขาจะยังไม่รู้ว่านี่คือบ้านนี่คือโลกกว้างคืนแรกหลับสบายเราบอกเลยพอคืนที่2เท่านั้นแหละร้องแบบร้องหนักมากร้องแบบไม่รู้จะดิวยังไงไม่รู้จะทำยังไงก็อุ้มเอาเข้าเต้าณตอนนั้นที่พี่ซิวยังกินนมได้อยู่นะก็เอาเข้าเต้าเขาจะหยุดแล้วพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันดีขึ้นพอผ่านไปสักเดือนหนึ่งพี่ซิวก็จะเริ่มดิวได้แต่เวลาเขาหิวเพราะว่าเขากินไม่อิ่มอ่ะร้องหนักมากนะเราก็จะเริ่มเพิ่มนมทุกคนบางทีเราจะไม่รู้ว่าเราควรเพิ่มนมให้ลูกตอนไหนใช่ไหมให้สังเกตว่าถ้าลูกร้องบ่อยๆหรือว่ารู้สึกไม่สบายท้องหรือมีอาการท้องร้องอย่างเงี้ยให้ลองเพิ่มแบบชั่วโมงละ1ออนอย่างเช่นสมมุติเราชงให้เขาอ่ะชงให้เขา30 ml อย่างเงี้ยอีก1ชั่วโมงก็ชงให้เขาใหม่แล้วมันก็จะเริ่มเพิ่มมาเรื่อยๆอย่างตอนเนี้ยลูกเรา3เดือนกิน3ออนครึ่งแต่เริ่มไม่พอแล้วเพราะว่าเขาจะหิวก่อนเวลาร้องก่อนเวลาพอเลี้ยงไปเรื่อยๆอ่ะเราจะเริ่มรู้ว่าอันเนี้ยเขาร้องเพราะหิวหรือร้องเพราะไม่สบายตัวเราจะบอกเลยว่าการที่เด็กร้องอ่ะส่วนมากมีไม่กี่อย่างถ้าไม่เป็นโคลิกนะบอกก่อนถ้าไม่เป็นโคลิกเราต้องบอกก่อนว่าลูกเราไม่มีใครเป็นโคลิกเลยอ่ะขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้นะคือเราจะบอกว่าเวลาเขาร้องอ่ะมีไม่กี่อย่างอย่างแรกเลยอ่ะคือหิวแต่ทีเนี้ยเราต้องดูเวลาว่าเขาร้องช่วงไหนช่วงนั้นเขากินนมไปแล้วหรือยังถ้าใกล้ๆเวลากินนมอ่ะแล้วเขาร้องมากๆอ่ะชงนมให้เขากินได้เลยก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงได้ไม่มีปัญหาพอชงนมเสร็จให้กินเสร็จอย่าลืมนะทุกคนต้องจับเขาตั้งด้วยนะของเราเราจับลูกตั้งประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อการอาการแหวะนมนะ2ร้องเพราะไม่สบายตัวอย่างเช่นฉี่หรืออึอะไรเงี้ยคือบางครั้งอ่ะแม่ๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าลูกไม่ได้อึไม่เปลี่ยนแพมเพิร์สก็ได้เดี๋ยวรอให้เขาอึแล้วค่อยเปลี่ยนไม่ได้นะทุกคนฉี่กับอึมันกัดก้นนะมันแดงได้นะ <laughs> คือเราจะบอกว่าเสียเงินซื้อแพมเพิร์สดีกว่าเสียเงินพาลูกไปรักษาเรื่องอาการผื่นกัดก้นนะเปลี่ยนเถอะเราใช้วิธีการเปลี่ยนก่อนกินข้าวเลยคือเขาฉี่เราก็เปลี่ยนแล้วก็ร้องอีกอย่างหนึ่งคืออึดอัดแน่นท้องคือเขาจะปิดตัวอึชอึชอึชอย่างเงี้ยคือมันจะมีอาการประมาณนี้นะทุกคนเราก็สิ่งแรกที่เราเห็นเขาเป็นอย่างนั้นคือ1จับเลอก่อนถ้าเขาลมออกเยอะหรือตดอย่างเงี้ยสักพักเขาก็จะดีขึ้นแล้วเราก็ค่อยกล่อมเขาแล้วเขาก็จะนอนได้พอลูกเริ่มโตขึ้นในแต่ละเดือนนะสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คือเขาจะเริ่มนอนกลางวันน้อยลงและเขาจะแยกกลางคืนเป็นว่านี่คือกลางคืนเพราะว่าลูกเรานะนอนกลางคืนดีมากกลางวันไม่ค่อยนอนนอนประมาณแบบ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จะติดคุยประมาณนี้แหละซึ่งมันก็ถือว่าดีไหมก็ดีเพราะว่ากลางคืนเขาหลับไงก็แล้วแต่บ้านนะแต่ละบ้านเราไม่รู้ว่าทำยังไงให้แยกชัดเจนแต่ว่าวันนี้เราจะมาบอกทริคอีกนิดนึงเดี๋ยวจะไปแล้วเพราะว่าลูกเริ่มร้องคือเราจะบอกว่าทริคอีกทริคนึงที่ทำให้เขาแยกกลางวันกลางคืนได้ตั้งแต่ก่อนถึง1เดือนเลยนะคือกลางคืนอะเราจะไม่คุยกับเขาและเราก็จะปิดไฟให้มืดเราก็กล่อมเสร็จวางกล่อมเสร็จวางคือเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องนอนแล้วแล้วก็ทำบรรยากาศให้เขาอะคือถ้าเขาชวนเราคุยลูกเราชวนเราคุยนะจ๊ะบอกเลยเราไม่คุยกับเขาเลยนะแต่เราจะมาคุยกับเขาตอนมื้อ6 โมงเช้าที่ป้อนเสร็จแล้วแต่ถ้าเป็นช่วงแบบมื้อ3 ทุ่มอะที่เขาชวนเราคุยเราจะไม่คุยเลยและทุกวันนี้เขาจะรู้เลยว่าอย่างมื้อ6 โมงเย็นป้อนเสร็จเขาจะยังไม่หลับนะเขาจะรู้ว่าอ่ะอันนี้คือ6 โมงเย็นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้จริงหรือเปล่านะแต่พอเป็นมื้อ3 ทุ่มปุ๊บอะพอป้อนปุ๊บอะกล่อมนิดนึงหลับแล้วจ้ะแล้วก็หลับได้ยาวเลยแต่ว่าเราไม่สามารถปล่อยให้เขาหลับยาวได้เพราะว่าเด็กเล็กๆน้ำตาลตกนะทุกคนเราจะไม่ยอมปล่อยให้ลูกหลับโดยที่ไม่ตื่นมากินนมมื้อเที่ยงคืนกับมื้อตี 3นะเพราะเราคุยกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าเด็ก0 ถึง 3 เดือนนะเขายังเล็กอยู่เราควรปลุกเขาขึ้นมากินอย่าปล่อยให้เขาหลับยาวคือเหมือนเห็นว่าเขาหลับแล้วไม่อยากปลุกอย่างเงี้ยอย่าทำนะน้ำตาลตกขึ้นมาเด็กปอกเลยนะอย่างลูกเราคนนึงพี่ฟอสอะเขาน้ำตาลต่ำอะอันนี้ยิ่งไม่ได้เลยยิ่งต้องตื่นตรงเวลาไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมีปัญหาได้อาการน้ำตาลต่ำในเด็กอย่าประมาทนะพ่อแม่ทุกคนต้องสังเกตหมอนัดต้องไปนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คิดว่าพอหอมปากหอมคอสำหรับแม่ๆที่ inbox มาถามแล้วเราก็เลยมาตอบคำถามให้ทุกคนภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลยโอเคสำหรับวันนี้เราขอปิดคลิปเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆกำลังใจดีๆ inbox ดีๆที่เข้ามาคุยกับเราทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ทาง TikTok ด้วยนะทุกคนอีกอย่างหนึ่งขอฝากเพจมีไม่ต้องปาทำเองด้วยตอนนี้80ไลค์เองอย่าลืมไปกดให้สัก81 82 83นะเรากำลังรอไลค์รอการแชร์เพราะว่าพวกเรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากทุกคนด้วยนะไปและบ๊ายบาย